วิดีโอใน Facebook คลิปไหนที่ถูกใจต้องการที่จะบันทึกไว้ดูย้อนหลังสามารถบันทึกได้นะคะ วิธีนี้ไม่ต้องแชร์ให้รกหน้าฟีดด้วยค่ะ มาดูกันค่ะ วิธีบันทึกวิดีโอใน Facebook ไว้ดูย้อนหลังนะคะ ในกรณีที่เราไม่ต้องการที่จะแชร์นะคะ บางทีเราแชร์ออกไปนะคะ หลายๆวันแล้วหาไม่เจอ การที่บันทึกย้อนหลังไว้แบบนี้ เวลาเปิดดูจะได้ง่ายและสะดวกสบาย เข้าไปที่แอป Facebook ตัวอย่างต้องการจะบันทึกคลิปนี้ไว้ดูย้อนหลัง แตะที่ สาม จุดมุมขวาด้านบน บันทึกคลิปนะคะ บันทึกคลิปเรียวนะคะ แตะบันทึกแบบนี้ค่ะ ไว้ดูย้อนหลังนะคะ ตัวรายการที่เราบันทึกนะคะ ถ้าต้องการที่จะเปิดดูนะคะ ให้ไปที่ สาม ขีดมุมขวาด้านบน ไปที่หัวข้อที่บันทึกไว้นะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ รายการที่เราบันทึกมาเมื่อกี้จะอยู่หน้านี้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับใครต้องการที่จะบันทึกย้อนหลังสามารถบันทึกได้แบบนี้เลยนะคะ